ไปผาแต้มกัน เราจะไป ผาแต้มกัน
เราจะไปผาแต้มกัน ก่อนที่เราจะเข้าผาแต้มต้องลงรถก่อนนะคะ มาวัดอุณหภูมิค่ะ
จ้าหนูลองไหมลูก ถ้าจะขายให้หนูทำหนูก็จับบัตรแล้วหนูก็เอาเงินทอน
แต่ก็ซื้อตั๋วอัตโนมัติจากตู้ค่ะ
ค่ะค่ะหนูก็จับเลยลูก ดึงออกมาเลยลูกให้ถ่ายก่อนแล้วก็อันนี้ให้คุณป้าดึงหางบัตรนะคะ
ดึงมาเลย
แล้วหนูก็เอาไปแล้วหนูก็เอาตังทอนออกมาจ้า
หลังทอน
หยิบเลยลูกไม่ต้องกลัวช็อต
ล้วงไป <laughs> นี่เป็นตู้จำหน่าย
ค่ะ
บัตรค่าบริการอัตโนมัตินะครับที่ผาแต้ม
แล้วคุณป้าแลกเหรียญคืน2
ที่อุทยานนะครับ
เหรียญนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูเอาแบงค์
เอาไปเอา
ลูกเขียนมาเลย ลูกอันนี้คุณป้าแลกนะคะ หนูล้างมือหรือยังลูก
ขอบคุณค่ะ
ล้างแล้วค่ะ
เอานี้ดีกว่าหอมดีมา
<laughs>
อันนี้หอมกว่าลูกหอมไหมถูมือเลยค่ะ
กำลังจะเข้าไปอุทยานนะครับ เมื่อกี้ก็ผ่านด่านเก็บ ค่าเข้าอุทยานนะครับ ผู้ใหญ่ 40 บาท แล้วก็เด็ก 20 นะครับ นี่เป็นคนไทยนะครับราคาคนไทย ก็เดี๋ยวเราก็จะเจอ เสาเฉลียงก่อนนะครับ นี่ นะถ้าใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเราดูเสาเฉลียงกันได้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็มาถึงจุดแรกนะครับ เสาเฉลียงนะครับ ก็จะเป็นประติมากรรมโดยธรรมชาตินะครับ ประติมากรรมธรรมชาตินะครับ เป็นยังไงเอ่ย นี่นะครับ เสาเฉลียง เราจะเนี่ยถึงแล้ว นี่ไงจ๊ะ นั่น ข้างบน ครับแล้วก็
ประติมากรรมธรรมชาติค่ะ ใครเอาหินไปวางข้างบนนะคะ
โอ้โห นี่ครับ นี่ก็จุดแรกนะครับ ที่เราจะมาผาแต้มนะครับ ก็จะแวะเสาเฉลียงก่อนนะครับ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวแบบ exclusive นะครับ คือไม่มีใครมาเลยครับ เพราะว่ามันเป็นวันจันทร์นะครับ นะฮะ นี่ครับ เราเที่ยวแบบ exclusive ครับ นี่ส่วนตัวมากครับ โอ้โห นี่ฮะ เสาเฉลียง โอ้โหฮะ เป็นไงบ้าง พี่เดียเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากเลยค่ะ
ใครเอาหินไปไว้ข้างบนนะ
ไม่รู้ค่ะ
โอ้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่มันเป็นยังไงประวัตินะครับ ว่า เสาเฉลียงนี้มันมาได้ยังไง นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประติมากรรมธรรมชาติเกิดจากกระบวนการผุกร่อนอะไรต่างๆนะครับ โอ้โห125 ถึง 110 ล้านปีเว้ย ไอเดียเกิดยัง
ยังเลย
ยังเลย นะ ยังไม่เป็นอะไรอยู่ไม่รู้นะครับโอ้โหเกิดการจากกระแสน้ำกระแสลมแดดโอ้โหค่อยๆกัดก่อนนะครับ ก็จะเกิดเป็นหินแบบนี้เลย
มันเป็นเองแล้วเขาก็มาสร้างค่ะ
เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ
มันเป็นเองแล้วเขาก็มาสร้างเป็นที่เที่ยวเป็นแบบประวัติ
ใช่ เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่านะเพราะว่าเหมือนฝนจะมาแล้วครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อที่ผาแต้มดีกว่านะครับ นะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ลงไปผาแต้มกัน
ค่ะ
โอเคครับ